สวัสดีครับ ผมนายนินนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องแม่ฉันทำสวน วันนี้ผมจะมาตัดกิ่งเฟื่องฟ้าสาวิตรีไปชำครับไปไปเลือกกิ่งกัน เฟื่องฟ้าสาวิตรีนะครับ สีแดงสดใส สีแดงชมพูชมพูนะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะ ลอง ตัดไปชำดูนะครับ เดี๋ยวเลือกกิ่งกันก่อน อ่า นะครับ ก็จะเลือกกิ่งที่ไม่อ่อนไม่แก่มากนะครับ ระวังหนามนิดนึงนะครับสำหรับเจ้าเฟื่องฟ้าเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นเฟื่องฟ้าตัวไหนก็ระวังหนามนิดนึง เอาละเอากิ่งนี้เลยล่างสุด นะครับ ไปสักสามสี่กิ่งสอง สาม อ่านี่อีกอันนึง อ่าโอเค ได้ละ อึ๊บ อ่า ไปเดี๋ยวไปชำเตรียมวัสดุที่จะนำมาชำกันนะครับ ผมใช้ขุยมะพร้าวนะครับ อ่าขุยมะพร้าวนะ แล้วก็ขี้เถ้าแกบ นะครับ หรือว่าแกบดำนะ หนึ่งต่อหนึ่งไปเลยครับ อ่าแล้วก็คลุกให้เข้ากันนะครับคลุกให้เข้ากันก่อน ความชื้นที่ผมใช้ ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ เราใช้วิธีการกำแล้วเทสนะครับ เพราะการชำแบบควบแน่นในระหว่างควบแน่นเนี่ยเราจะไม่ ไม่ได้ให้น้ำเขานะครับ เพราะเพราะฉะนั้นเราจะต้องมีความชื้นให้เขาระดับหนึ่ง ผมจะใช้วิธีเทสนะครับกำแล้ว เขาไม่คลายตัวออกนะครับ แล้วก็ไม่มีน้ำนะครับ ถ้าน้ำเยอะออกตามง่ามมือเนี่ยไม่เอานะครับ เอาประมาณนี้พอ นะครับนี่ อ่ะเราก็มาเริ่ม ปักชำกันเลยนะครับ อย่างกิ่งนี้นะครับ น่าจะแบ่งได้อีกสักสองสามกิ่งเลยนะครับ ในการปักชำ จะเห็นว่าข้อตานะครับ มันพวกใบเนี่ยมันจะออกบริเวณที่มันเป็นข้อตาแบบนี้ครับ อันนี้เราก็แบ่งได้ นะครับ อืม จะตัดให้มันเป็น แบนๆหรือยังไงก็ได้นะครับ แต่อันนี้ผมจะตัดเป็นแบบนี้ นะครับ เห็นไหมเอ่ยเดี๋ยว นะครับอ่า ตัดให้เป็นเหมือนปากฉลามนะครับ หรือใครจะตัดแบบแบนๆก็ได้นะครับ ก็อันนี้จะแบ่งอีกท่อนหนึ่ง ดอกเดิกนี่เราก็ลิดออกไปเลยนะครับ เหลือใบไว้ประมาณหนึ่งนะครับ เพราะเดี๋ยวดอกมันก็เหี่ยวนะครับถ้าเรา ควบแน่นแล้วเนี่ย อ่ะนี่ครับกิ่ง ผมใช้กิ่งเล็กมากเลยจะให้ดีเพื่อนๆเพื่อนๆจะชำก็ใช้กิ่งประมาณเท่าด้ามดินสอนะครับอันนี้แต่อันนี้ผมได้กิ่งเล็กๆมาก็เอาไม่เป็นไรเอามาชำกันดูนะครับแต่เดี๋ยวไปแช่น้ำยาเร่งรากกันก่อนนะครับ อ่ะก็จะมาแช่น้ำยาเร่งรากสูตรที่คุณแม่ของผมทำเองนะครับก็จะมีกะปิกับเครื่องดื่มชูกำลังผสมกันนะครับ อ่าในอัตราส่วนที่ ก็คือว่า ใช้กะปิหนึ่งช้อนหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับแล้วก็อ่าน้ำเครื่องดื่มชูกำลังคนจนมันละลายนะครับ อันนี้มันเข้มข้นนะครับเราต้องมาเจือจางนะครับเวลาใช้ ใช้นิดเดียวครับเนี่ยประมาณสักสามหยดผมได้นะครับ
กระทิงแดงขวดนึงไม่บอกเขา
อ่ะคุณแม่ตะโกนมานะครับได้ยินเนาะ
ยาชูกำลังขวดนึง
ยาชูกำลังขวดนึงแล้วก็กะปิประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะ
หนึ่งหนึ่งช้อน
นะครับบี้จนมันละลายนะครับนั่นแหละครับเอามาใช้เป็นน้ำยาเร่งรากได้ นะครับ อ่าคนนะครับคือถ้าใช้เยอะเดี๋ยวมันจะไปกัดเปลือกไม้ นะครับกัดเปลือกไม้ไอ้ กิ่งที่เราจะทำนะครับใช้ประมาณนึงนะครับนิดเดียวเพราะว่าอันนี้ กิ่งเล็กด้วยนะครับ อ่ะก็แช่ไว้ก่อนนะครับสัก ครึ่งชั่วโมง นะครับ หรือจะสักสิบห้านาทีก็ได้แล้วแต่สะดวกนะครับ มาครับมาเริ่มชำกันเลย ก็ผมใช้เป็นแก้วพลาสติกใสนะครับ เจาะรูนะครับ จะเจาะไม่เจาะก็ได้นะครับสำหรับการควบแน่น นะครับแต่ของผมคุณแม่เจาะไว้แล้วก็เลยเอามาใช้ การใช้แก้วพลาสติกใสข้อดีของมันก็คือเวลาที่รากเดินเราก็จะมองเห็นนะครับวัสดุปลูกอ่ะที่เตรียมไว้กรอกเข้าไปเลยครับ กดให้แน่นประมาณนึงนะครับให้ตึงมือ เพราะว่า ถ้าต้นมันไม่มั่นคงอะครับเราฝังไปแล้วต้นมันไม่มั่นไม่มั่นคงนะครับหมายถึงว่าโอนไปเอ็นมาได้เนี่ยมักจะไม่ค่อยออกรากนะครับหรือจะออกรากได้ไม่ดี ไม้เสียบลูกชิ้นนะครับหรือไม้ปลายแหลมนะครับ เจาะ แล้วก็จิ้มลงไป ฝังลึกเท่าไหนก็เอาให้มันมั่นคงนะครับ นะครับ มั่นคงไหมเทสด้วยการปัดข้างบนนะครับ อ่า แบบเนี้ยโอเคครับ ไม่ใช่ว่าสั่น ดิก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 นะครับ เวลาที่เราปัดแล้วเนี่ย ก็คือให้เขามีความมั่นคงนะครับ ข้างล่างไม่สั่น มาเรามาทำการควบแน่นนะครับ อ่า ใช้ถุงพลาสติกใสนะครับ คลุม แล้วก็ใช้หนังยางสองเส้นนะครับ รัด แล้วก็ดึง รัดไม่ให้มีอากาศเข้านะครับ ใช้หนังยางสองเส้นพอนะครับ ยางวงนะครับ ยางแกงเนี่ย เพราะว่าถ้าสามเส้นเดี๋ยวมันจะรัดแน่นไปนะครับ มันอาจจะไปบีบถ้วยได้ อ่ะ ประมาณนี้ นะครับ พอดึงขึ้นไอ้หนังหนังยางมันก็จะมาล็อกอยู่ตรงประมาณปากถ้วยนะครับ ตรงขอบถ้วยนะครับ ในระหว่างที่ควบแน่นเราจะไม่รดน้ำแล้วนะครับ ก็รอดู นะครับ เก็บไว้ในที่ร่มนะครับ เก็บไว้ในที่ร่มก่อน อย่าเพิ่งออกแดดนะ ทางที่ดีเราควรจดด้วยนะครับ ว่าเราชำวันไหน นะครับ อ่ามันก็จะเขียน สาวิตรี วันนี้วันที่ ยี่สิบสาม ธันวา ยี่สิบสาม สิบสอง หกสาม สาวิตรี ยี่สิบสาม สิบสอง หกสาม แนะนำให้จดนะครับ เพราะว่าถ้าต้นไม้น้อยๆไม่เป็นไร จำได้ แต่ถ้าพอคุณเริ่มชำเยอะๆแล้วเนี่ย คุณจะไม่รู้เลยว่าคุณชำไปวันไหนบ้างนะครับ รอดู การเดินของรากนะครับ รอดูการเติบโตของเขานะครับ นี่ผมแอบชำยอดมันด้วยนะครับ ไม่รู้จะติดหรือเปล่า ยอดนิดเดียวเองนะครับ มียอดนิดๆเนี่ย ลองชำดู ก็ลองดูครับ อ่ะ แล้วเดี๋ยวมาอัปเดตกันนะครับ เฟื่องฟ้าสาวิตรี ดอกมันน่ารักจริงๆ ประมาณ สามสิบห้าถึงสี่สิบ วันโดยประมาณนี้นะครับ เจ้าเฟื่องฟ้าสาวิตรีก็มีราก พอสมควร คิดว่าเอาลงปลูกได้แล้วนะครับขาวๆนี่ก็คือรากเห็นไหมวิ่งตามแนวถ้วยเนี่ย เต็มเลย ด้านนี้ไม่ค่อยเห็นนะเห็นด้านนี้ นะครับ แล้วก็ นะ นี่ นี่ก็ใช่นะครับ อันนี้รากอยู่ข้างในลางๆนะครับ นะแต่ว่ามันเป็นล็อตเดียวกันกับสองถุงเมื่อกี้ อันนี้ก็มีนะครับอันนี้เห็นชัด นะ ใช้ระยะเวลาประมาณ เดือนกว่าๆเจ้านี่เป็นหลินซานนะครับ หลินซานหรือม่วงเจริญนะกิ่งเล็กนิดเดียวเอง นะครับแต่ก็มีราก ต้องบอกว่า ไม่ใช่รอดทุกกิ่งนะครับ ส่วนใหญ่ด้วยไม่รอดนะครับ นะอาจจะเป็นที่กิ่งที่ผมเลือกมามัน มันไม่ได้อ่า ไม่ได้ขนาดนะครับก็คือมันต้องเป็นกิ่งที่ไม่อ่อนไม่แก่เกินไป นะครับ ส่วนใหญ่กิ่งที่ผมลองชำดูมันจะค่อนข้างไปทางไม่อ่อนเลยก็แก่มากไปนะครับอ่ะแต่ก็ไม่เป็นไรมีรอดอ่าสิ่งที่ผมจะทำนะครับ ก่อนที่จะไปปลูก นะผมก็จะคลายพลาสอ่าหนังยางออกนะครับแล้วก็ปล่อยเขาไว้อย่างเงี้ยเพื่อให้เขาปรับสภาพกับอากาศภายนอกสัก สามถึงห้าวันนะครับ นะเพราะว่าถ้าเอาไปเอาถุงออกเลยเดี๋ยวกลัวเขาจะช็อกอากาศ นะ นะนี่ ก็ ปรับสภาพเขาก่อนนะครับ ก็จะไปลุ้นกันต่อว่าหลังจากลงปลูกจะรอดไหมนะครับ ช่วงแรกๆนี่ ที่เอาไปลงปลูกนี่ก็อย่าเพิ่งให้ให้ปุ๋ยนะครับเขายังไม่พร้อมที่จะรับปุ๋ยเท่าไหร่เขายังไม่แข็งแรงมากพอนะครับเขายังเป็นต้นอ่อนอยู่ ก็ปลูกในดินธรรมดาไปก่อน นะครับดินหมักธรรมดาแต่ไม่ต้อง ไม่ต้องให้ปุ๋ย นะ วันนี้ก็มาอัปเดตให้ให้ให้ได้ดูกันนะครับสำหรับเฟื่องฟ้าสาวิตรี นะครับแล้วใครมีวิธีชำ ต้นแก้วแคระบอกผมหน่อยนะครับผมชำไว้เต็มเลยแต่ผมไม่เห็นรากเลยนะครับแต่ต้น แต่ต้นมันยังสวยอยู่คือมันยังมีความเขียวสดอยู่นะครับแต่มองไม่เห็นรากเลยไม่แน่ใจว่าต้องชำกันยังไง นะครับสำหรับต้นแก้วแคระโอเคขอบคุณที่รับชมนะครับทำสวนปลาแม่ฉันทำสวนครับ